Where am I? ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ 안녕하세요 โอ้โหผีเสื้อไปไหนแล้วสวยตาแตกตอนนี้เราถึงทะเลสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่ที่บอกกับตัวเองว่า ชาตินี้ต้องมาให้ได้ อันนี้บ้านพัก cottage mini cottage ดูสิ ว้าว นู่นเมือง เงียบสงบมาก น่าจะมีวัวนะแต่หาไม่เจอ สวิตเซอร์แลนด์เป็นที่ที่ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆนะ ดอกไม้เอ่ยผีเสื้อเอ่ยโอ้โหโครนโอ้ย ขึ้นแล้ว โอ้ย ผิดทาง ผิดทาง This nice, this one. <laughs>
Nein, nein, wir gehen nicht da durch, wir gehen oben durch.
I take this with me for the nice view
Ja.
behind.
Schau mal da rein, sie gehen einfach unten durch.
Yeah. It looks like a <laughs> unreal mountain.
It's unfortunately it's not fully clear, so the colors are not so intense.
Yeah.
But it is a nice view. <laughs>
Here we go.
Ich glaube, es ist vielleicht wegen der Höhe, dass ich mag.
Do it harder. Oh, okay. Yeah, just for fun.
Ich glaube, der Große muss machen.
Quite steep up there, so you see.
It looks so steep here. Wow.
So I thought for mom maybe.
Yeah.
Okay, there we are.
Oi, oi. Oi.
Okay, they don't like.
Oh, we have eye contact. นี่โห เมื่อกี้เล่นปีน ไม่ชันมากแม่ ยุโรปคืออากาศแปรปรวนมาก มืด และอยู่บนยอดซะด้วย เราจะเข้าไปในเมือง
Coming now. Mommy's coming.
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว พายุ พายุก็มา โอเค เดินลงเขากัน ฝนก็ตก
I guess it's through the
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การค้าของสวิตเซอร์แลนด์ Incredible here. Crypto โอ้เด็กๆเล่นฟรีด้วยอันนี้ ที่ติดธงเพราะว่าเป็น football festival โอ้ช็อกโกแลต ฮัลโหลฮาลามาก Where am I? ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ว่าไม่ได้อยู่ตามเขา ตอนนี้อยู่ในเมือง St. Gallen Really nice city. City around. รูปปั้นต่างๆโอ้นี่ไง น้ำฟรี กินได้ไหมกินได้นะ ไหนลองเกาะ เห็นเขาว่ากินได้นะ โห สวยมาก ดูสิ โห ตึกคือแบบว่า คือที่สุด ที่นี่ที่ไหน อ๋อ น่าจะโบสถ์นะ โบสถ์แหละ ใช่ ใช่โบสถ์ แกมันสวยมาก มันต้องเห็นกับตาตัวเองจริงๆอะ โอเคทุกคน และที่นี่คือ ที่ไหนวะ <laughs> อ่านไม่ออก จำไม่ได้ แต่ว่าเดินมาเรื่อยๆแล้วเจอ หลายคนก็แนะนำให้มาตรงนี้ด้วยนะ โอเค แต่สวยมากค่ะ ว้าว ใช่แหละ ใช่ ที่ไหนวะ แต่อยู่ที่St. Gallen City ว้าว look at that. อ๋อ อ๋อ Incredible. Amazing. มันยิ่งใหญ่มากทุกคน <laughs> แต่ว่าสวยจริงนะ Gosh. น้ำแร่ทุกคนจากปากงู ใส่กิ้งอะ ช่วงนี้เป็นหน้าฟุตบอลด้วยเขาก็เลยตามผับนี่เขาก็ดูบอลกันใช่ไหมคะ ว่าแต่ที่ไทยก็มีนะที่ไทยก็มีพวกร้านอาหารฝรั่งก็เปิดบอล ยูฟ่าหรือเปล่า เราก็ไม่ค่อยติดตามบอลซะด้วยสิ หัวยุ่งมากแม่ อ๋อ ต้องไปดูบอลสักหน่อยละ โอ้ กระจก <laughs> สวยมาก สวยจริงนะ สถาปัตยกรรมคือแบบว่าโอ้โห building โอเคตั้งแต่เดินมาก็ทั้งคลิปไม่มีอะไรเลยมีแต่ความอยากอวด <laughs> มีแต่ความอวดฉะนั้นเลยอิจฉากันไหม อิจฉากันแล้วสิ แต่ว่าดูผ่านวิดีโอมันไม่สวยหรอกต้อง จริงนะหรือว่ากล้องไม่ดีวะ ถ้าเห็นด้วยตาตัวเองจะแบบ อีกแบบหนึ่ง ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงนะ ค่าตั๋วก็ 40,000 3-4 หมื่นก็บินมา เก็บตังค์สัก แป๊บเดียวไป ก็บินมา อยากให้มาเห็น แต่ก็จ่ายค่าตั๋วเอง สวยมากเลยแต่ว่าถ่ายด้วยคนเดียวไม่ได้ นี่คือบรรยากาศตอน3 ทุ่ม ไม่4 ทุ่ม อากาศตอน4 ทุ่มนะหมอกลง <laughs> และเรามีเจ้า โรบอทตัดหญ้า ไหนดูหมอกสิหมอก นี่ ว้าว นี่ภูเขาลูกนี้คือแบบว่า เห็นสีขาวๆไหมอันนี้คือหิมะ ภูเขาลูกนั้นสูงกว่าลูกเนี่ย double อะ2 เท่าของลูกนี้ เฮ้ยมันสวยมาก ลูกเนี่ย1,000 feet แต่ลูกนั้นอะ2,000 feet ได้ เบรอหนาวมาก